คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้มาดูเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้ บางคนไม่ได้เจอกันสักพักแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ อาจจะมีการดูรูปเก่าๆ ถ้าเคยใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ แล้วก็คงคิดว่า ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างนะ เธอสบายดีหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะแบบว่า มีใครใหม่หรือยัง เพราะว่ามันมีการระแวงนะคะในนี้ด้วย บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่า บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่เนาะ ยังไม่ได้ห่างไปไหนนะคะ แต่พื้นฐานเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้ระแวงนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้ อยากสื่อสารจัง ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน หรือเลิกสื่อสารกันไปแล้วสำหรับบางคนเนาะ แล้วไม่ได้สื่อสารกันอย่างเงี้ยถ้าเคสที่เลิกสื่อสารไป ไม่ได้สื่อสารกันอย่างเงี้ย เธอยังคิดถึงฉันไหม หรือลืมฉันไปแล้วหรือเปล่า หรือตอนเนี้ยพอเลิกสื่อสารกับฉันแล้วเนี่ย เธอไปสื่อสารกับคนอื่นแล้วหรือยังนะคะ มีคิดถึงกันบ้างไหม สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้เนาะ ช่วงนี้คุณดูมีความสุขจัง ดูปรนเปรอตัวเองได้แบบมีความสุขมากๆอะค่ะ แล้วเหมือนแบบเฮ้ย ออร่าแห่งความสุขของคุณอะมันกระจายตัวมันทำให้เขาอะอยากมาอยู่ไกลๆ บางคน สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้บางคนคิดว่าช่วงนี้คุณดูมีน้ำมีนวลด้วยนะ ดูกินอิ่มนอนหลับดูอุดมสมบูรณ์ดีจัง คืออิ่มเอิบอะไปในทิศทางที่ดีประมาณเนี้ย หรือบางคนอาจจะเคยไปกินข้าวด้วยกัน อาจจะคิดถึงแบบว่าอยากกินข้าวนั่งทานอะไรอร่อยๆกับคุณจังเลยสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้ อยากจะอยู่กับคุณแล้วแหละ <laughs> ถ้าอยู่ไกลกันความสัมพันธ์ไม่ได้มีประเด็นนะคะ ไม่อยากอยู่ไกล อยากจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน ตื่นเข้านอนพร้อมกัน เช้ามาเจอกัน อะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าคุยกันอยู่ก็คิดว่า อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในลำดับขั้นตอนที่สูงขึ้นอยากจะแบบเป็นแฟนละ หรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่เนี่ย คิดในเรื่องของการสร้างอนาคตกับคุณนะคะบางคนถ้าห่างกันไปเนี่ย สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้คือว่า ด้วยความที่คุณดูอาจจะดูน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย คุณได้เปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เข้ามาแทนที่เขาหรือยังอะ นะคะ เพราะว่าดูฟีลเหมือนคุณน่ะ น่าจะมีใครมาหยิบยื่นเข้ามาอะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกไปเองนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนเนี้ย เขารู้สึกอึดอัดค่ะที่ตอนเนี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังติดติดขัดขัด มันยังเป็นไปแบบไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งไม่ชอบเลยที่ต้องอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ อยากจะแบบว่าให้มันแบบราบรื่นน่ะนะคะ บางคนก็อาจจะติดขัดด้วยระยะทางหรือประเด็นปัญหาที่แบบเราไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ เหมือนเขาแบบ อยากให้เรื่องของเรามันไปได้ดีอะ ไม่อยากให้แบบต้องมีอะไรที่มันไม่ราบรื่นเลยนะคะ หรือบางคนก็คิดในเรื่องของการที่จะแบบ มาฟื้นฟูหรือมาซ่อมแซมความสัมพันธ์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีประเด็นกัน สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้ อยากมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณจังค่ะ บางคนถ้าเขายังไม่เคยได้รู้จักบ้านครอบครัว คนรอบข้างของคุณเนี่ย เขาอยากจะมานะ มาถึงถิ่นฐานบ้านเกิดคุณน่ะนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณด้วย หรือครอบครัวคุณด้วย อยากมารู้จักที่บ้าน สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้เนาะ แต่ก่อนเขาอาจจะแบบ มีด้านของการที่พยายามควบคุมตัวเองนะคะ ในการแสดงออกในความสัมพันธ์ แต่คราวนี้คือเขารู้สึกว่า เขาอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองในความสัมพันธ์นะคะไม่ต้องมีมาดมีฟอร์ม รักก็บอกว่ารักชอบก็บอกว่าชอบ คิดถึงก็บอกว่าคิดถึงนะคะ แต่ก่อนคุณบางคนนะคะ คุณอาจจะดูเหมือนแบบยอมเขาทุกอย่างเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขารู้สึกว่าคุณแบบ เป็นตัวของตัวเองมากอะจนเขาเริ่มกลัวใจเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้เขาอยากจะสื่อสารกับคุณถ้าไม่ได้คุยกันนะคะ หรือคุยกันอยู่แต่แบบเหมือนแบบมีหลายเรื่องอยากจะเล่าให้คุณฟังเยอะไปหมด หรือแผนอนาคตในเรื่องของการที่แบบ เรื่องระหว่างเราสองคนนะคะ หรือบางคนที่ไม่ได้คุยกันโอเค สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้คือ คุณไปคุยกับใครแล้วหรือยัง แล้วคุณไม่คิดจะทักเขาไปเลยเหรอ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้โอเค บางคนน่ะเขาอาจจะเคยไม่แฟร์กับคุณนะในความสัมพันธ์ เขาอยากจะมอบความยุติธรรมให้กับคุณ หรือทำดีๆให้กับคุณในสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับนะคะ บางคนไม่ได้มีประเด็น ก็เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่แบบ จับต้องได้นะคะ ชัดเจนจริงจัง ไม่ได้แบบอยากจะเล่นๆในความสัมพันธ์นี้กับคุณ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันสะดุดเนี่ย มันก็ยังมีการที่เขายังหวังนะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปได้สวยขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนน้ำทิพย์อะค่ะชโลมใจ เป็นความเย็นสบายใจของเขานะคะสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้ อยากจะทำอะไรที่มันยุติธรรมกับคุณจังนะคะ หรือบางคนถ้ามีประเด็นอยากจะมาไกล่เกลี่ย พูดคุยกับคุณนะ แต่ไม่รู้คุณจะให้โอกาสเขาไหมเนาะเนี่ยสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้มีเรื่องนี้แล้วค่ะ อยากจะทำอะไรที่มันแบบจับต้องได้จริงจังนะ <laughs> คุยอยู่อยากเป็นแฟน เป็นแฟนอยู่อยากจะแบบมั่นหมายแต่งงาน หรือใช้ชีวิตคู่ หรือบอกแพลนอนาคตที่เขาอยากจะมีกับคุณ ถ้าห่างกัน สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราก็คือว่า คุณไปเปิดโอกาสรับความสัมพันธ์ใหม่หรือยัง สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเราในตอนนี้ รู้ไหมว่าเขามองคุณอยู่อะ <laughs> นะคะ หรือบางคนถ้าไกลกันเขาอยากจะมาสบตากับคุณนะ มามองหน้ามองตาคุณเนาะ แล้วมาใช้เวลาผ่อนคลายกับคุณนะคะ เนี่ย ขอได้ให้ได้สัมผัสเนื้อตัวคุณได้ปะ <laughs> นะคะ คิดถึงผิวนุ่มๆจัง ไปเที่ยวด้วยกันนะไปชมวิวอะไรเงี้ยด้วยกัน บางคนตอนนี้เขาอาจจะแบบอยากจะหาวันลาเนาะนะคะ หรือเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ อยากจะอยู่กับคุณในพื้นที่สงบสงบสบายใจ หรือถ้ามีประเด็นหรือทะเลาะกันเนี่ย เรามาสงบศึกกันได้ปะ มาดีกันเถอะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเขาอาจจะคิดถึงโมเมนต์ที่เคยใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นไปวัดทำบุญไปศาลเจ้าหรือเขาสิ่งที่เขาคิดกับเราในตอนนี้คือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์กับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ บางคนก็อาจจะพยายามที่แบบหลายครั้งเหมือนกันที่พยายามที่จะตัด แต่ก็ตัดไม่ขาดไม่รู้มันมีอะไรที่มันผูกเราสองคนไว้นะคะ และเขาอยากรู้ว่าคุณคิดเหมือนกันปะWanna gently treat you with my love all night long อยากจะอยู่กับคุณทั้งคืนค่ะ ทำอะไรไม่รู้แหละ <laughs> I wanna grow old with you อยากจะอยู่แบบเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปกับคุณ อยู่ด้วยกันนานๆนะ I so much wanna be with you อยากจะอยู่กับคุณจังมีแต่อยู่กับคุณอยู่กับคุณ I don't intentionally ignore you ไม่ได้ตั้งใจที่จะละเลยคุณเลยนะ จริงเหรอ How could you forget me มีตัดพ้อว่าคุณอะลืมเขาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ no one can replace you ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้เนาะ คุณคือคนที่แบบที่นั่งในใจของเขาอยู่เสมอนะคะ ก็เป็น random สุ่ม ไม่รู้เป็นพลังงานของใครกัน หากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ